ท่องนรกอเวจีครั้งที่ 16 ชมยมบาลตัดสินคดี พระอรหันต์จี้กงประทับทรงเมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2527 ยมบาลตัดสินตามกฎบัญญัติ โทษเคร่งครัดชำระล้างจิตหมองสี ฆ่าโมหะเหลือธาตุแท้ที่โสภี บำเพ็ญดีลุมรรคผลนิพพานเอ่ย เมื่อคู่นี้เหล่าเทพพรหมต่างได้ปรึกษาหารือเรื่องการโปรดสัตว์โลก บรรยากาศแห่งสิริมงคลพวยพุ่งสู่เบื้องนภา
เรื่องที่อาจารย์หารือกันเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับเรื่องหนังสือธรรมะจะว่าจ่ายแจกแบบไหนจึงจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุด
แล้วผลสรุปเป็นอย่างไรครับ
วันหลังท่านบรมครูกวนจะประกาศเอง เมื่อถึงเวลานั้นสานุศิษย์ทั้งหลายเพียงแต่ปฏิบัติตามอย่างขันแข็งย่อมจะบรรลุผล
ก็ดีสิครับ การสามารถทำให้หนังสือธรรมะแพร่หลายในสังคมทุกมุมเมือง เป็นหน้าที่ของผู้ใฝ่ธรรมะอยู่แล้ว โดยเฉพาะหนังสือต่างๆ ที่ลิขิตขึ้นโดยสำนักนี้ ล้วนแต่เจียระไนกลั่นกรองจากเทพพรหมทั้งสิ้น
สานุศิษย์สำนักเซิ่งเทียนจะต้องมีความมานะอดทนจึงจะได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตกุศลทั้งหลาย
ใช่ครับ
เธอทราบไหมว่าภายในปีแรกที่สำนักเซิ่งเทียนเปิดสำนักก็จะต้องลิขิตหนังสือถึง12เรื่อง
เพราะอะไรจึงต้องให้พวกเราโหมงานแบบนี้ ทั้งที่เพิ่งเปิดสำนักเป็นปีแรกเท่านั้น
นี่เป็นเจตนาจำนงของเหล่าสานุศิษย์เองที่วอนขอต่อท่านประธานกวนเพื่อให้พวกเธอและเหล่าเทพพรหมได้ร่วมกันลิขิตหนังสืออันทรงคุณค่าวิเศษนี้ แม้จะเหนื่อยล้าสักหน่อยแต่เมื่อใด วรรณกรรมเหล่านี้สำเร็จลุล่วงหนังสือของสำนักเซิ่งเทียนจะได้รับการกล่าวขวัญจากผู้คนอย่างกว้างขวางเมื่อขึ้นปีที่สองก็ต้องพยายามทำให้หนังสือเหล่านี้สามารถแพร่หลายไปได้อย่างกว้างไกลยิ่งขึ้นซึ่งจะเป็นการรับใช้สังคมอย่างหนึ่ง
โอ้ ไฉนต้องเร่งรัดเช่นนั้น
นี่เป็นมหาปณิธานของเจ้าสำนักที่จะต้องปฏิบัติตามเทวโองการ
อ๋อ ที่แท้เป็นอย่างนี้เอง
เธอควรรู้ไว้ว่าคุณไช่เซิงต้องรับภาระอันหนักอึ้งในการโปรดสัตว์ซึ่งมักจะไม่ได้หลับนอนทั้งคืนอยู่บ่อยๆทั้งนี้ล้วนเพื่อเหนี่ยวรั้งใจผู้คนที่กำลังจมดิ่งสู่ห้วงเหวทะเลทุกข์มากขึ้นดังนั้นเขาจึงยอมแบกภาระทั้งสองสำนักเรื่องนี้เธอคงรู้แล้ว
ครับ ความสามารถของเขา ผมเลื่อมใสจริงๆ ผมยังประหลาดใจอยู่ว่า การศึกษาของพี่ชัยก็ไม่สูงเท่าไหร่ ทั้งสุขภาพก็ใช่ว่าจะสมบูรณ์นัก อาศัยแต่ความมานะอดทนไฉนจึงสามารถเผชิญกับสภาวะอันยากลำบากเช่นนี้ได้ โดยไม่เคยบ่นย่อท้อเลย
ทั้งนี้ก็ด้วยการเพิ่มพลังทิพย์จากเทพพรหมเขาจึงทนทานต่อสภาวะดังกล่าวได้ แม้จะทุกข์ลำบากมากหน่อยทว่าการกินยอดขมได้จึงเป็นยอดคนไม่ใช่หรือ
ความจริงก็ใช่ ผมขออวยพรให้ท่านผู้อ่านที่กำลังฝึกฝนธรรมะอยู่ จงดำเนินไปอย่างราบรื่น เพียบพร้อมด้วยโชคลาภและปัญญา ถ้ามีทุกข์ก็ขอให้พวกเราแบกรับแทนก็แล้วกัน
เธอมีเมตตาจิตเช่นนี้หายากยิ่งนัก
อาจารย์เย็นยอไปแล้ว
คืนนี้ท่านยมบาลเชิญเราทั้งสองไปชมการตัดสินคดีที่เมืองยม เธอรู้สึกอย่างไร
เป็นการทัศนศึกษาก็เยี่ยมสิครับ
เอาละ ถึงเวลาเดินทางแล้ว
ผมนั่งเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ไปได้แล้วครับ
คดีที่ท่านยมบาลจะพิจารณาตัดสินในวันนี้ คือคดีหั่นศพ ซึ่งเป็นคดีคึกโครมในท้องที่แห่งหนึ่ง
ครับ เมื่อพระอาจารย์จี้กง นำชิวเซิงเข้าไปในห้องโถง ได้เห็นยมบาลกำลังชำระคดีวิญญาณบาปตนหนึ่งอยู่ โดยมียมทูตหัววัวและหัวม้ายืนประจำอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา
เจ้าคนบาป เจ้ารู้ความผิดของเจ้าไหม ท่านอ๋องโปรดให้อภัยผมด้วยเถิด ผมไม่กล้าทำอีกแล้ว วันนี้สำนักเสียงเทียนแห่งเมืองไทจงได้รับพระราชโองการให้ลิขิตหนังสือ โดยท่านจีกงนำนายสิวเซิงมาเยือนถึงที่นี่ เจ้าจงรีบสารภาพมาตามตรงเมื่อถึงการทำบาปเมื่อยังครั้งเป็นมนุษย์ เพื่อบันทึกลงในหนังสือ ผมเป็นคนทางภาคเหนือ ตั้งแต่เด็กผมก็มีนิสัยแปลกกว่าคนอื่น ไม่ชอบสุงสิงกับใคร พ่อแม่มักชอบพูดว่า ผมเป็นผู้ชายต้องเปิดหูเปิดตา ฉะไหนเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวทั้งวัน ตอนนั้นผมเฉยๆไม่ใส่ใจ จนเมื่อผมแต่งงานมีลูกแล้ว นิสัยเช่นนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่กลับยิ่งร้ายกว่าเดิม พอเจอเรื่องที่ไม่สบอารมณ์ ก็เกิดความไม่พอใจ โดยเฉพาะกับถึงไม้ลงมือทำร้ายคน วันหนึ่ง เนื่องจากร้อนเงิน จึงไปขอยืมเงินกับเพื่อน เพราะถูกเพื่อนดูหมิ่นดูแคลน โดยมองผมโดยสายตาเหยียดหยาม หนำซ้ำยังพูดจาถากถางอีกว่า แกนี้ไม่ได้ความเลย แม้แต่ลูกเมียก็ไร้ปัญญาหาเลี้ยง เป็นลูกผู้ชายแบบไหนกันวะ เมื่อผมได้ยินเช่นนั้น ก็บันดาลโทสะสุดขีด จึงพูดอาฆาตใส่หน้าว่า มึงจำไว้เดี๋ยวหน้าดู เนื่องจากขาดสติคิดยั้งไปชั่วครู่ จึงไปหลังบ้าน คว้าเอาขวานอันหนึ่ง ถือโอกาสตอนขณะเผลอ จามไปทั่วหัวจนเขาสิ้นใจตาย หลังจากนั้นด้วยเกรงคนเข้ามาพบ จึงใช้ขวานหั่นศพเป็น10-20 ท่อน บรรจุลงในกระสอบปุ๋ย แล้วเอาเชือกมัดปากถุง ตกดึกก็นำไปทิ้งในที่เปลี่ยวแห่งหนึ่งโดยคิดว่าคงไม่มีใครรู้เวลาผ่านไป1 เดือนมีคนไปพบเขาเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการชันสูตรหาร่องรอยในช่วงระยะเวลา 3-4 เดือนผ่านไปตอนกลางคืนขณะกำลังนอนรู้สึกคล้ายกับมีพลังลึกลับที่มองไม่เห็นตัวอย่างหนึ่งเที่ยวมาบีบคั้นอยู่ตลอดเวลานับตั้งแต่ได้ฆ่าเพื่อนแล้วผมจะมักคิดเสียใจอยู่เนืองๆว่าผมกับผู้นี้ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางรุนแรงอันใดไม่น่าถึงกับต้องฆ่าเขาอย่างเหี้ยมโหดและยังต้องตัดศพเป็นท่อนๆอีกด้วยไม่ควรเลยในที่สุดการสืบสวนสอบสวนอย่างได้ผลของเจ้าหน้าที่ตำรวจผมได้ถูกจับกุมตัวไปดำเนินคดีและศาลได้ตัดสินลงโทษประหารชีวิตให้ตายตกตามกันไปโดยการยิงเป้าด้วยกระสุน3 นัดซ้อนตายคาหลักประหาร ทำความผิดย่อมได้รับโทษนั้นแต่นั่นเป็นเพียงการลงโทษจากกฎหมายเมืองมนุษย์เท่านั้นแล้วถูกกฎบัญญัติเมืองนรกจัดการอย่างไรบ้างเมื่อผมตายแล้วถูกยมทูตขาวดำจับตัวผมล่ามโซ่ตรวนไปที่เมืองนรกถูกนำไปที่ดงหมาป่าได้ถูกพวกหมาป่าลุมกัดจนเป็นแผลเต็มตัวและให้เดินตามสะพานมรณะพอถึงกลางสะพานก็ถูกพวกนิรยาบาลผลักตกไปใต้สะพานให้พวกงูพิษฉกกินและชอนชัยทะลุเข้าไปที่อกบางที่ท้องบางชอนชัยเข้าชอนชัยออกจนร่างกายทะลุสุดจะทนไหว แล้วก็ยังถูกลงทัณฑ์จากขุมนรกอื่นอีกเจ็บปวดทรมานจนบรรยายไม่ถูกท่านอ๋องได้โปรดกรุณาให้อภัยผมสักครั้งด้วยเถินความจริงเราก็เมตตาอยู่แต่เจ้าสูญสิ้นซึ่งจิตมนุษย์ใช้วิธีการอันป่าเถื่อนฆ่าเพื่อนแล้วยังหั่นศพเป็นท่อนเช่นนั้นทำให้จิตวิญญาณของเขากระจัดกระจายความผิดของเจ้าร้ายแรงเกินกว่าจะให้อภัยได้เราขอตัดสินให้เจ้าตกนรกพึ่งพิษ30 ปีเมื่อถึงกำหนดนี้แล้วค่อยพิจารณาโทษอย่างอื่นต่อไปท่านอ๋องได้โปรดอภัยให้ผมเถิดครับโปรดให้ผมได้กลับตัวใหม่สักครั้งผมจะประพฤติตนให้เป็นพลเมืองที่ดีอย่างแน่นอนโปรดอภัยโทษให้ผมเถิดครับขออภัยโทษให้ผมเถิดครับ สายเกินไปเสียแล้วเจ้าจงไปรับโทษโดยดีเถิดการตัดสินคดีในวันนี้ยุติเพียงเท่านี้เอาตัวจำเลยไปเลิกศาล ท่านจี้กงเชิญนั่งครับวันนี้ได้นำศิษย์มาชมการตัดสินคดีด้วยต้องรบกวนหน่อย หาไม่ได้เมื่อสักครู่นี้เนื่องจากติดหน้าที่หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องขอท่านจี้กงโปรดให้อภัยด้วยมิเป็นไรมิเป็นไรนี่ก็ดึกแล้วคงต้องขอตัวกลับก่อนชิวเซิงรีบอำลาท่านยมบาลเจ้าหน้าที่ยมทั้งหลายตั้งแถวส่งแขก ชิวเซิงรีบขึ้นบนดอกบัว
ผมนั่งเรียบร้อยแล้ว อาจารย์กลับได้
ถึงสำนักเซิ่งเทียนแล้วชิวเซิงลงจากดอกบัววิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม